ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ มีการแบ่งเขตปกครองเป็น สิบ หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อคนต่อปี ตำบลหนองสนิท มีการบูรณาการในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชนและประชาชน โดยมีผู้นำในพื้นที่คือ นายสมจิตนามสว่าง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท และนางวรรณิสาดินกาญจนกุล กำนันตำบลหนองสนิท ผลการดำเนินงานมิติความมั่นคง หนึ่ง ความมั่นคงทางอาหาร ตำบลหนองสนิท ได้มีการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ด้านสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อำเภอแจ้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ รณรงค์ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอประสานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว เพื่อมอบให้ทุกครัวเรือนนำไปปลูก เป็นการสร้างกระแสและสร้างการรับรู้ การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยส่งเสริมการปลูกผักอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ชนิดสำหรับบริโภคในครัวเรือน สำนักงานเกษตรอำเภอ ส่งเสริมให้มีการผลิตข้าวและพืชผักอินทรีย์ รวมถึงสร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อการผลิตในภาคเกษตร กศน ส่งเสริมการเรียนรู้ ฝึกอบรมการถนอม แปรรูปอาหาร สำนักงานปศุสัตว์ ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อบริโภคและจำหน่าย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท ส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์ หนองสนิท เพื่อเป็นคลังอาหารหลักของคนในตำบล จำหน่ายผักเพื่อให้คนในตำบลได้บริโภค อาหารปลอดภัย มีจัดการพื้นที่บ้านสำโรงหมู่ที่สาม ตำบลหนองสนิทจำนวน สิบ ไร่ เป็นพื้นที่หลักในการปลูกผัก มีแผนปฏิทินการปลูกผักอินทรีย์ตลอดปี จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวหรือเลี้ยงสัตว์ถนอมอาหาร หรือแปรรูปอาหาร ไว้เพื่อการบริโภคอย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกครัวเรือนในตำบล ด้านการแบ่งปันอาหารในชุมชน ตำบลหนองสนิท มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยน หรือแบ่งปันอาหารระหว่างกันของสมาชิกในหมู่บ้านหรือชุมชนดังนี้ กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ณ บ้านโนนงิ้วหมู่ที่สี่ ตำบลหนองสนิท กิจกรรมหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้ ณ บ้านหนองสนิทหมู่ที่เก้า ตำบลหนองสนิท กิจกรรมการจัดทำผ้าป่าข้าวเปลือก เพื่อเป็นกองทุนอาหารกลางวัน ให้กับโรงเรียนประถมศึกษาในตำบลจำนวน ห้า โรงเรียน กิจกรรมการสร้างอาหารปลอดภัยในโรงเรียน ส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เรื่องการทำนา การเลี้ยงไก่ไข่ ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักสวนครัว และแบ่งปันไปบริโภคในครัวเรือน กิจกรรมการเข้าถึง และการกระจายอาหาร ร่วมกับธนาคารข้าวทุกหมู่บ้าน จัดทำกองทุนข้าวเปลือกให้สมาชิกกู้ยืม เพื่อนำไปบริโภค กิจกรรมการแบ่งปันอาหารในยามเดือดร้อน โดยการช่วยกันปรุงอาหารส่งมอบให้ผู้กักตัวในศูนย์พักคอย และกักตัวอยู่บ้านในขณะที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อ ด้านการบริโภคอาหารปลอดภัย ตำบลหนองสนิทมีการจัดการดูแลด้านอาหารปลอดภัยได้แก่ การส่งเสริมการทำการเกษตรอินทรีย์ได้แก่ ข้าวอินทรีย์ ผักอินทรีย์ ไข่ไก่อินทรีย์สำหรับบริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย การจัดตั้งธนาคารพืชผักอินทรีย์ตำบลหนองสนิทเพื่อผลิต และจำหน่ายพืชผักอาหารที่ปลอดภัยให้คนในชุมชน การออกตรวจสารเคมีในแปลงผัก ตรวจสารปนเปื้อนในอาหารที่จำหน่ายในร้านค้าชุมชนตลาดนัด โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสนิท และกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท โครงการอาหารปลอดภัยในโรงเรียน โดยการจัดทำเมนู Thai School Lunch และรับซื้อผลผลิตเกษตรอินทรีย์จากเกษตรกร ผู้ผลิตในเครือข่ายอาหารปลอดภัย รวมถึงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การผลิตอาหารปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีฐานเรียนรู้การทำนา การเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกผัก การเลี้ยงปลาและการเลี้ยงวัว การผลิตปุ๋ยอินทรีย์สำหรับจำหน่ายเพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในการผลิตพืชผักอินทรีย์ของเกษตรกรในตำบล โดยศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอจอมพระ สองด้านความมั่นคงในชีวิตการมีอาชีพและรายได้ จากข้อมูลจปท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนครัวเรือนที่อยู่จริงในตำบลทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นเก้าร้อยสี่สิบหก บาทต่อคนต่อปี มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ จปท จำนวน ห้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสามเก้า การเก็บออมเงิน จากข้อมูลจปท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนครัวเรือนที่อยู่จริงในตำบลทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน จากการสำรวจพบว่ามีการออมจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย จากข้อมูลจปท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนครัวเรือนที่อยู่จริงในตำบลทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน จากการสำรวจพบว่ามีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์มิติด้านที่อยู่อาศัยจำนวน หก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่หกสี่ มีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ ตำบลหนองสนิท มีแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ดำเนินการทุกหมู่บ้าน มีแผนการช่วยเหลือกันยามเกิดภัยพิบัติ มีการประสานงานโดยอาสาสมัครเตือนภัยในหมู่บ้านที่มีผู้นำและเยาวชน จิตอาสาพระจำนวน แปดสิบเก้า คนที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ ประสานผู้บริหารท้องที่และท้องถิ่น โดยมีการให้ข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์หน่วยงานสำคัญสำหรับแจ้งเหตุและประสานความช่วยเหลือ สาม ด้านความสามัคคีปรองดอง มีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เช่น การทำกิจกรรมวันพัฒนาทุกหมู่บ้านอย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งครั้งต่อเดือน รวมอย่างน้อย สิบ ครั้งต่อปี และกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย เช่น วันปฐมบรมราชาภิเษก มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อขุดลอกคลองระบายน้ำเป็นต้น และมีกิจกรรมที่สะท้อนความเกื้อกูลและความสามัคคีของคนในตำบล เช่น กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองสนิทหรือออมวันละบาท เป็นการรวมกลุ่มนำเงินมาออมร่วมกันวันละบาท กลายเป็นกองทุนเพื่อช่วยเหลือสวัสดิการต่างๆของคนในชุมชนตั้งแต่เกิดจนตาย ทำให้ตำบลหนองสนิทกลายเป็นชุมชนแห่งการเกื้อกูล การจัดทำผ้าป่าข้าวเปลือกเพื่อเป็นกองทุนอาหารกลางวัน ให้กับโรงเรียนประถมศึกษาในตำบลจำนวน ห้า โรงเรียน กลุ่มฌาปนกิจเครือข่ายในตำบล จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างสวัสดิการให้กับครอบครัวที่มีสมาชิกเสียชีวิต การจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหีบศพ ผู้นำท้องที่และท้องถิ่นได้ประชุมหารือเกี่ยวกับปัญหา เมื่อมีคนในชุมชนเสียชีวิตก็จะมีการติดต่อหีบศพมาจากภายนอกตำบล ซึ่งมีราคาแพงมาก จึงมีการก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหีบศพขึ้น เพื่อช่วยเหลือด้านการจัดงานศพแบบครบวงจรในราคาถูก หากครอบครัวใดยากจน ก็มีการช่วยเหลือในราคาที่ถูกกว่าปกติ หรือช่วยเหลือฟรีในกรณีเป็นผู้ยากไร้ การกำหนดแผนพัฒนาตำบลหนองสนิทหน้าอยู่ภายใต้คำขวัญตำบลหนองสนิทฮักกันมั่นแก่น โดยสร้างการมีส่วนร่วมทั้งท้องถิ่น ท้องที่ชุมชน และทุกหน่วยงานมาร่วมกัน ร่วมกำหนดกฎกติกาข้อตกลงโดยการจัดทำธรรมนูญตำบลที่เพื่อความสงบสุขในตำบล สี่ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ ทุกหมู่บ้านในตำบลหนองสนิท มีการบริหารจัดการให้โอกาสสมาชิกในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาชุมชน อาทิเช่น การจัดเวทีประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านการประชุมประจำเดือน การขอมติที่ประชุม การจัดกิจกรรมจิตอาสา การจัดทำธรรมนูญตำบล การจัดทำแผนพัฒนาตำบล หรือแผนพัฒนาท้องถิ่น มีการส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตย โดยจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือสสเป็นต้น ห้า ด้านการปลอดอบายมุขปลอดยาเสพติด ตำบลหนองสนิท มีกิจกรรมส่งเสริมป้องกัน ลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด มีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมได้แก่ กิจกรรมงดเหล้าครบพรรษา กิจกรรมงานบุญงานศพปลอดเหล้าปลอดอบายมุข โดยมีหมู่สองและหมู่ห้าเป็นหมู่บ้านนำร่อง และขยายผลไปทุกหมู่บ้าน การจัดทำธรรมนูญ ตำบลเรื่องการงดเหล้า การกำหนดข้อตกลงเรื่องงานกีฬาปลอดยาเสพติด โดยการห้ามจำหน่าย หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่มีการแข่งกีฬา โดยทุกหมู่บ้านต้องลงนามร่วมกัน หากหมู่บ้านใดทำผิดตามข้อตกลง จะต้องถูกปรับแพ้ทุกรายการแข่งขัน หก ด้านการบริหารจัดการชุมชน หนึ่ง มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือการพัฒนาชุมชน โดยการใช้ข้อมูลจปทกชชสองค ข้อมูล Recap ที ซี แนป ข้อมูลครัวเรือนยากจนจาก ที พี แมป แผนชุมชน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน สอง มีการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต การใช้ข้อมูลจปท ที พี แมป เพื่อชี้เป้าครัวเรือนยากจน การใช้ข้อมูลจปท กชชสองค สวอต ในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล การใช้ข้อมูล ที ซี แนป เพื่อเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเรียนรู้ และจัดการข้อมูลของชุมชน เพื่อพัฒนาสู่ตำบลสุภาวะ สาม มีการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยชุมชน อาทิเช่น กองทุนสวัสดิการชุมชน ออมละบาท ชุมชนจัดการตนเองหมู่สี่ สถาบันการเงินบ้านหนองสนิทหมู่เก้า สหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์หนองสนิทหมู่สาม สี่ การบูรณาการความร่วมมือด้วยแผนพัฒนาตำบล มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีการพัฒนาที่มาจากแผนพัฒนาตำบลเช่น โครงการสถานีสูบน้ำชุมชน ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แบบบ่อบาดาลกระจายทั้งตำบล จำนวน ยี่สิบ จุด โดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน โครงการก่อตั้งตลาดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรบริเวณโคกกิ่งโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โครงการส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มเลี้ยงโค กระบือจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ มิติความมั่งคั่ง หนึ่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในด้านการแก้ปัญหาความยากจน มีการประชุมทีมปฏิบัติการตำบลเพื่อวิเคราะห์ปัญหาของครัวเรือนยากจนเป้าหมาย เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด และมีการบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อขจัดปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ ตามสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเช่น ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์มิติความเป็นอยู่ ได้มีการประสานเพื่อของงบประมาณในการสร้างหรือปรับปรุงซ่อมแซมบ้านจากพม.จังหวัดสุรินทร์จำนวน สาม ราย และกรณีที่พบปัญหาจำเป็นเร่งด่วน หลังคารั่ว ฝาผนังบ้านชำรุด หรือไม่มีห้องน้ำ ก็จะมีการนำเงินที่ได้รับบริจาคมาซื้อวัสดุเพื่อมอบให้ครัวเรือนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในเบื้องต้นอีกจำนวน สาม ราย นอกจากนี้ ทีมปฏิบัติการตำบลหรือทีมพี่เลี้ยงได้มีการติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านแหล่งทุนชุมชน กองทุนชุมชนได้รับการตรวจประเมิน และส่งเสริมการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลอย่างสม่ำเสมอเช่น การตรวจสุขภาพกองทุนกขคจ การประเมินและจัดระดับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การประเมินกองทุนหมู่บ้านเป็นต้น กิจกรรมการให้บริการของกองทุนชุมชนเช่น การให้บริการฝากเงินออม การให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อนำไปประกอบอาชีพ การจัดสวัสดิการพื้นฐานให้กับสมาชิกกองทุนชุมชน ได้แก่ สวัสดิการทารก สวัสดิการผู้สูงอายุ สวัสดิการการรักษาพยาบาล สวัสดิการการเสียชีวิต การสนับสนุนทุนการศึกษาบุตรหลานสมาชิกกองทุน นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการผลประโยชน์เพื่อชุมชนเช่น กองทุนหมู่บ้าน มีการจัดสรรผลกำไรเพื่อสาธารณประโยชน์ในการพัฒนาหมู่บ้าน การช่วยเหลือครัวเรือนยากจน สงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส การสนับสนุนกิจกรรมตามนโยบายสำคัญเช่น กิจกรรมส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว สาม ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลหนองสนิทมุ่งพัฒนาตำบลให้มีระบบเศรษฐกิจในในชุมชนที่เข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้การทำอาชีพของประชาชนมีความมั่นคง ปลอดภัย สร้างมูลค่าของผลผลิต ส่งเสริมการรวมกลุ่ม โดยมีกลุ่มเครือข่ายด้านอาชีพที่สำคัญเช่น สหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์ตำบลหนองสนิท กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านโนนงิ้ว กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิอินทรีย์กลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลหนองสนิท กลุ่มโรงสีข้าวกลุ่มเกษตรรุ่นใหม่บ้านไผ่ กลุ่มเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโนนงิ้ว กลุ่มผลิตดอกไม้จันทร์บ้านสนิท โดยกลุ่มอาชีพมีการผลิตและจำหน่ายอย่างต่อเนื่องเช่น สหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์ตำบลหนองสนิท สมาชิกมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ มีตลาดรองรับผลผลิตเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีการสร้างอาชีพใหม่ คือการเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ที่ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดี สร้างรายได้เพิ่มขึ้นในด้านการตลาด มีช่องทางจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เช่น ร้านจำหน่ายสินค้าสหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์หนองสนิท โรงพยาบาล โรงเรียน ร้านอาหาร ตลาดจริงใจ ท็อปมาร์เก็ต สาขาโรบินสันสุรินทร์ การออกร้าน นิทรรศการในจังหวัดต่างจังหวัด การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ทาง Facebook สหกรณ์พืชผักอินทรีย์ตำบลหนองสนิท นอกจากนี้ยังมีธนาคารผักเดลิเวอรี่เพื่อบริการให้ลูกค้า โดยการส่งตรงถึงบ้านเป็นทางเลือกใหม่ในการบริการลูกค้า เริ่มดำเนินการในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีการสมัครเป็นสมาชิกผักเดลิเวอรี่จำนวน ห้าสิบสอง ครัวเรือน มิติความยั่งยืนหนึ่ง ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีกิจกรรมส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตในด้านความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน เช่น กิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ส่งเสริมการออม การจัดทำบัญชีครัวเรือน การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน การสร้างความรักสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติที่สำคัญ และมีผู้เข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอจอมพระ หมู่ที่สี่ ที่สามารถให้ข้อมูลความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์กับประชาชนที่สนใจได้ มีการจัดตั้งเป็นจุดเรียนรู้เฉพาะทางเช่น ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพชุมชน สหกรณ์พืชผักอินทรีย์ตำบลหนองสนิท ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลหนองสนิท เป็นศูนย์การเรียนรู้ การบริหารจัดการกลุ่ม การจัดการแปลงเกษตร และการจัดการด้านการตลาด สอง ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลหนองสนิท มีจัดกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมได้แก่ กิจกรรมร่วมกันปลูกป่าในวันปลูกต้นไม้ของตำบล คือวันวิสาขบูชาของทุกปี ส่งเสริมกระบวนการผลิตด้านเกษตรที่เน้นการไม่ใช้สารเคมี โดยสนับสนุนให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอจอมพระ เป็นจุดเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือน ส่งเสริมกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์แหล่งน้ำ โดยร่วมกันกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ กำหนดข้อตกลงให้ทุกหมู่บ้านร่วมกันทำความสะอาดหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ส่งเสริมการเลิกเผาตอซังข้าว ในด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอย มีการรณรงค์ส่งเสริมการคัดแยกขยะในครัวเรือน และจัดทำถังขยะเปียกทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือน สาม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง ตำบลหนองสนิท มีการรวบรวมองค์ความรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นจัดเก็บเป็นหมวดหมู่ สามารถเรียนรู้ และนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน โดยมีจุดเรียนรู้ทุกหมู่บ้านเช่น บ้านสนิทหมู่หนึ่ง มีแหล่งเรียนรู้ กองทุนสวัสดิการชุมชน วิสาหกิจชุมชน กลุ่มหีบศพบ้านหนองสนิทหมู่เก้า มีแหล่งเรียนรู้สถาบันการเงินเป็นต้น สี่ ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา ตำบลหนองสนิท มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน โดยมีการแลกเปลี่ยน ช่วยเหลือ แบ่งปันกันระหว่างเครือข่าย และเกิดประโยชน์ต่อชุมชนได้แก่ เครือข่ายอาหารปลอดภัยอำเภอจอมพระมีการซื้อขายผลผลิตด้านเกษตรปศุสัตว์ ประมง และมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้ผลิตและผู้ประกอบการ โรงพยาบาล โรงเรียน ร้านอาหาร เครือข่ายเกษตรอินทรีย์อำเภอจอมพระ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้การทำเกษตรในทุกด้านเช่น การบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประโยชน์ การลดต้นทุนการผลิต การผลิตระบบเกษตรอินทรีย์ การผลิตสารชีวพันธุ์เป็นต้น เครือข่ายภาคเอกชน เช่น เซ็นทรัลธรรม คือโครงการที่ส่งเสริมให้ทุกคนลงมือทำเพื่อสังคม และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยกลุ่มเซ็นทรัลมีวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างงานและอาชีพ สนับสนุนและส่งเสริมชุมชนพร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชน มีการสนับสนุนด้านการตลาด โดยให้เกษตรกรนำผลผลิตไปจำหน่าย ตลาดจริงใจในร้านท็อปมาร์เก็ต โรบินสันสุรินทร์และส่งเสริมอาชีพจักสานเส้นพลาสติก ให้กับกลุ่มอาชีพบ้านไผ่หมู่แปดพร้อมหาตลาดรองรับ ปัจจุบันมีการสร้างเครือข่ายการผลิตไปยังหมู่บ้านอื่นในตำบลด้วย จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ตำบลหนองสนิทเป็นตำบลที่มีความเข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการและพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน